สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบรายการ Bible Today นะครับพระคำวันนี้ผมใช้ฉากสีเขียวโดยถ่ายจากโทรศัพท์มือถือไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์นะครับกับกล้องและเจาะกับ OBS นะครับวันนี้ต้องการทำ footage แบบนี้เพื่อจะเป็นตัวอย่างให้กับผู้ที่จะเรียนนะ KineMaster เวลาถ่ายกับฉากสีเขียวนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับทุกวันที่เรายังคงอยู่ในการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าเพราะผมต้องย้ำเรื่องนี้เพราะคริสเตียนทุกคนที่รับเชื่อองค์พระเยซูคริสต์เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์แน่นอนพี่น้องครับอยู่ที่ว่าดับหรือไม่ดับพระวิญญาณเท่านั้นเองนั้นหลักคำสอนที่มาจากพระคำพระเจ้านั้นชัดเจนนะครับพี่น้องเราผู้รับใช้พระเจ้าพี่น้องครับเราก็ต้องสอนตามหลักคำสอนของพระเจ้าโดยยึดหลักพระคัมภีร์เป็นหลักสามารถดึงพระคัมภีร์ออกมาเป็นข้อเป็นข้อในการยืนยันชัดเจนว่าสิ่งที่เราสอนสิ่งที่เราพูดนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากความคิดของเราเองผมเลยจำได้แต่ตอนที่พระเยซูตรัสใช่ไหมครับว่าสิ่งที่พระองค์สอนนั้นไม่ได้มาจากพระองค์เองแม้แต่มาจากผู้ที่ใช้พระองค์มาก็เล็งถึงมาจากพระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์เช่นเดียวกันพี่น้องครับคนสอนก็ต้องรับผิดชอบคำสอนนะใครสอนผิดพี่น้องครับก็ต้องไปรับโทษจากพระเจ้า พระคัมภีร์ก็เตือนใช่ไหมครับว่าอย่าเป็นอาจารย์หลายคนถ้าสอนผิดจะรับโทษที่เข้มงวดกว่าผู้อื่นเพราะฉะนั้นพี่น้องสบายใจได้พี่น้องครับเราอย่าวิพากษ์วิจารณ์กันไปกันมาบางครั้งพี่น้องครับคำพูดหรือคำวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคำสอนถ้าไม่อยู่บนพื้นฐานแห่งพระคำพระเจ้า คนวิพากษ์วิจารณ์เองก็อาจจะเกี่ยวข้องหรือก่อคดีบาปต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าก็เป็นไปได้นะครับวันนี้มาดูด้วยกันพี่น้องครับคำสอนพระเจ้าวันนี้ผมอยู่ในสุภาษิตบทที่4ข้อที่11 12และก็13นะครับ11 12 13กล่าวว่าเราได้สอนเจ้าในเรื่องทางปัญญาแล้วเราได้นำเจ้าในวิถีของความเที่ยงธรรมเมื่อเจ้าเดินย่างเท้าของเจ้าจะไม่ถูกขัดขวางและถ้าเจ้าวิ่งเจ้าจะไม่สะดุด จงยึดวินัยไว้และอย่าปล่อยไปจงระแวดระวังเธอไว้เพราะเธอเป็นชีวิตของเจ้าขอบคุณพระเจ้านะครับ3ข้อก็มีข้อคิดที่จะมาแบ่งปันมาหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับมาดูข้อแรกข้อที่11บอกว่าเราได้สอนเจ้าในเรื่องทางปัญญาแล้ว พระคัมภีร์ทั้งเล่มคือทางปัญญาพี่น้องครับตั้งแต่คำแรกจนถึงวิวรณ์พี่น้องครับตั้งแต่ปฐมกาลนะฮะจนถึง พระธรรมเล่มสุดท้ายคือพระธรรมวิวรณ์นั่นเป็นคำสอนแห่งทางปัญญาของพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะเทความคิดกับพระองค์ให้กับเราทั้งหลายและความคิดของพระเจ้าก็อยู่ในพระวจนะของพระองค์เดี๋ยวนี้พอพูดถึงเรื่องทางปัญญาหรือพูดถึงปัญญาพี่น้องครับที่เริ่มต้นนะครับ ปัญญาอยู่ที่และความยำเกรงพระเจ้าเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันพี่น้องครับทางปัญญาถ้าเราเดินมาถูกทางชีวิตของคริสเตียนต้องยำเกรงต่อพระเจ้าความยำเกรงคือการเชื่อฟังและปฏิบัติตามกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าไม่มีข้อแม้ใดๆที่จะมาพี่น้องครับหาข้ออ้างนู่นนี่นั่นที่จะไม่ปฏิบัติตาม ถ้อยคำของพระเจ้าก็มีคริสเตียนเยอะพอสมควรพี่น้องครับเมื่ออ่านพระคำพระเจ้าแล้วหลายคนก็มีข้อโต้แย้งหลายคนก็ต้องการที่จะ หาทางออกอีกทางหนึ่งด้วยความคิดตัวเองว่าไม่ควรทำแบบนั้นบ้างไม่ควรทำแบบนี้บ้างพี่น้องครับอย่างไรก็ตามพระคัมภีร์ว่าอย่างไรไปตามนั้นสำหรับผมนะฮะพระคัมภีร์สอนอย่างไรไปตามนั้นพี่น้องครับเพราะพระคำพระเจ้ายังคงบังคับใช้ตั้งแต่ในยุคพระคัมภีร์นะทั้งพระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ใหม่มาถึงยุคของเรานะในยุคปัจจุบันถ้อยคำพระเจ้าเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะเป็นกฎหมายที่มนุษย์ห้ามเปลี่ยนแปลงนะเราจะเอาความเป็นเนื้อหนังเราไปเปลี่ยนแปลงนะกฎหมายพระเจ้าไม่ได้พี่น้องครับเพราะแม้แต่นะฮะฟ้าและดินจะล่วงไปแต่พี่น้องครับพระคำพระเจ้าตกสักขีดเดียวก็ไม่ได้วันนี้เช่นเดียวกันพี่น้องครับในเมื่อพระเจ้าสอนเราเรื่องทางปัญญาพี่น้องครับและพระเจ้ายังนำเราไปในวิถีของความเที่ยงธรรม เป็นความเที่ยงธรรมของพระเจ้าไม่ใช่เป็นความเที่ยงธรรมของทางโลกหรือของทางมนุษย์วันนี้เมื่อเราอ่านเราศึกษานี่เป็นวิถีที่พระเจ้าวางไว้ผ่านพระวจนะของพระองค์เมื่อเจ้าเดินย่างเท้าของเจ้าจะไม่ถูกขัดขวางเพราะอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าประทานสติปัญญาคือความสว่างพี่น้องครับใช่ครับเราอยู่ท่ามกลางสังคมที่เต็มไปด้วยความมืดบอดฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับมีก็เรียกว่ากับดักซาตานเยอะแยะมากมายที่วางเอาไว้แต่เมื่อเราเดินในทางปัญญาเดินในความสว่างพี่น้องครับและอะไรครับส่องสว่างเราก็จะเห็นสิ่งต่างๆพี่น้องครับพระเจ้าให้เราเห็นว่าสิ่งต่างอะไรบ้างที่มันไม่ถูกต้องเราก็หลบเราก็เลี่ยงได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเดินไม่ว่าเราจะวิ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องไปสะดุดสิ่งต่างเหล่านั้น ถูกต้องไหมพี่น้องเช่นในห้องนี้นะฮะเราเปิดไฟเยอะแยะมากมายผมก็มีของเยอะแยะมากมายในห้องนี้นะครับแต่ถ้าเกิด ผมไม่ อาศัยความสว่างของพระเจ้าหรือไม่อาศัยความคิดพระเจ้าและใช้ความคิดตัวเองพี่น้องครับเล็งถึงว่าผมก็เดินอยู่ความมืดเมื่อเดินอยู่ความมืดพี่น้องครับก็ไม่มีปัญญาของพระเจ้าสุดท้ายผมก็เดินสะดุดคอมพิวเตอร์บ้างพี่น้องครับไมโครโฟนบ้างมิกเซอร์บ้างนะก็มีปัญหาเกิดขึ้นวันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าสอนเราไว้เดินในทางปัญญาอยู่ในความสว่างอยู่ในความคิดอยู่ในคำสอนอยู่ในคำตักเตือนของพระเจ้าในแต่ละวันนะครับ13สุดท้ายบอกว่าจงยึดวินัยไว้เรื่องนี้สำคัญ ผมเองก็ขอบพระเจ้าพี่นะครับที่ผมยึดวินัยไว้นะครับทุกเช้าวันใหม่ที่ตื่นขึ้นก่อนอรุณแสวงหาความช่วยเหลือที่มาจากพระวจนะของพระเจ้านะไม่พอจงระแวดระวังเธอไว้เพราะเธอเป็นชีวิตของเจ้า ชัดเจนนะครับเขาตายเพราะขาดวินัยนักคริสเตียนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษพี่น้องครับถ้าพี่น้องสร้างวินัยในทางของพระเจ้าแล้วอย่าละเลยอย่าเพิกเฉยอย่าละทิ้งพี่น้องครับปล้ำสู้นะหลายคนต้องเอาชนะจิตใจตัวเองเยอะพี่น้องครับกว่าจะสร้างวินัยฝ่ายวิญญาณขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นอย่าให้สิ่งล่อลวงต่างๆนี้เป็นเหตุให้เราจะต่ำจากมาตรฐานหรือตกจากระดับอันควรถ้าวันนี้พี่น้องสร้างวินัยในการตื่นเช้าเฝ้าเดี่ยวมาตลอดเวลาพี่น้องครับก็จงทำต่อไปพี่น้องครับเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าก็หนุนใจพี่น้องหลายท่านนะครับที่ยังไม่ได้สร้างวินัยฝ่ายวิญญาณโดยเฉพาะยิ่งการตื่นเช้าเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าใช้เวลาในการนมัสการนะครับอ่านพระคัมภีร์แล้วก็อธิษฐานก็ขอบคุณพระเจ้านะครับอย่าลืมพี่น้องครับทุกอย่างที่เราอ่านเรารู้เป็นความรู้ที่ต้องไปสอนผู้อื่นนั้นก็ต้องอยู่บนมาตรฐานของพระคำพระเจ้า ใช่ครับอาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าสอนผิดบ้างสอนถูกบ้างอะไรก็แล้วแต่เป็นไม่เป็นไรฮะพระเจ้าต่างหากที่รู้ว่าอะไรคืออะไรมนุษย์บางครั้งก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งกันและกันผมเองก็เข้าใจไปนะครับมีบางคนบอกอาจารย์มีคนจับผิดคำสอนอาจารย์อยู่นะครับไม่เป็นไรครับผิดถูกยังไงพระเจ้าต่างหากที่เป็นผู้ตัดสินใจแต่วันนี้อย่างน้อยทุกคำสอนก็ต้องมาจากพระคำพระเจ้าเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าอะไรเป็นนะครับนี่เป็น Bible Time ไม่ใช่ดิ Bible Today นะครับตอนพิเศษที่ผมถ่ายทำกับมือถือแล้วก็เจาะ green screen กับมือถือนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับผู้เรียนนะครับแอป KineMaster นะครับอะไรก็เป็นนะครับกลับพบรายการ Bible Today ได้ใหม่ในตอนต่อไปครับญาติบอลครับสวัสดีครับ